สาวที่ไหนเนี่ยเดินเดี่ยวไปไหนจ้าน้องสาว เขาว่ากันว่าที่แมนเชสเตอร์มีแต่บอลอย่างเดียวไม่มีอะไรเที่ยวจริงไหม อยากรู้ตามมาเลย เดี๋ยวบอกให้ แฟนบอลผีแดงกับแฟนเรือใบสีฟ้า ถ้าได้มีโอกาสมาดูบอลที่เมืองแมนเชสเตอร์ สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับ ก็คือ แวะมาดู Night Life ของที่นี่นะครับ เพราะ Night Life ของที่นี่นะครับ มีทุกรูปแบบทั้งผับทั้งบาร์ Rooftop Dance Floor ก็มี ส่วนเรื่องราคานะครับ ก็มีทั้งแบบหรูๆ แล้วก็แบบประหยัดนะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกคนเลยทีเดียว โดยเฉพาะคืนวันศุกร์และคืนวันเสาร์ห้ามพลาดเลยทีเดียว หนุ่มหล่อๆ และสาวสวยๆ มีให้เห็นทั่วเมือง นี่เลยคนนี้ผมตามมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว เธอเป็นแฟนบอลของผีแดงเหมือนกัน สวยน่ารักมีเสน่ห์ขนาดนี้ คืนนี้ต้องพากลับบ้านแล้ว ที่นี่นะครับชื่อ The Blue Kitchen ชั้นล่างจะเป็นเพลงบลูนะครับ ฟังสบายๆ ผมชอบแนวนี้นะครับ ภรรยาผมก็เลยพามา น่ารักสุดๆ รักสุดหัวใจเลยครับ ฟังเพลงบลูจบแล้วนะครับ ขึ้นชั้นบนมาต่อด้วยดิสโกเทก เป็นดิสโกเทกแบบย้อนยุคนะครับ แนวเพลงก็ประมาณวันวานยังหวานอยู่ แบบมาฟังสาวๆๆอะไรประมาณนี้ครับ ที่เห็นสีแดงๆ ไม่ใช่ผับของผีแดงนะครับ ใครก็เข้ามาได้ ลูกค้าของที่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งวัยรุ่นนะครับ รุ่นคุณพ่อ รุ่นคุณแม่ รุ่นลุงป้าน้าอาก็มานะครับ สังเกตดีๆนะครับ ข้างหลังแมงมุม เป็นคุณยายอายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้ว ยังแจ๋วอยู่เลย ลูกๆหลานๆพามาเลี้ยงวันเกิดนะครับ ส่วนแมงมุมก็หมุนโชว์หนึ่งรอบ ให้รู้ว่ายังไม่เมาจ้า คืนนี้ยังอีกยาวไกล จัดไป จัดไป